อ้วนกำลังกินทุเรียน อีอ้วนมันกินอย่างเอร็ดอร่อย อีหมูน้อยดูซิหมูน้อยกินทุเรียน สมกับมันหิว เรียกร้องอยากกิน ไม่ซื้อให้ไปหาที่ซื้อก็เขาแกะอันหนึ่งกล่องหนึ่ง550ถอยทับกลับไปใหม่ อร่อยปะหมูโอ้โหให้คนอื่นเขากินน้อย ตายแล้ว ข้าวไม่ต้องกินนะ กินทุเรียนไปเยอะแล้ว
พอแล้วไว้กินพรุ่งนี้
ไว้กินพรุ่งนี้เนาะอันนี้เนาะ เนาะโอ้ตาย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 
กินครั้งเดียวหมดนี่
ปาด ปาดติโท ชาตินี้อย่าได้คิดว่าจะได้ผอมเลย เอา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  ดูโอ้มดขึ้นเต็มเลย อย่าเอาไปเช็ดนะเดี๋ยวป้าจะเช็ดเอง ตายตายตาย